ดำนาแซงตอนนั้นจำได้ ไปดำนารับจ้างครั้งแรกในชีวิตเนาะพี่น้อง อายุสิบสองปีตอนนั้น ค่าแรงวันละสิบสองพันกีบพี่น้อง ดำน้ำธรรมชาตินำเนาะ น้ำที่แบบว่าน้ำทามหั้นนะพี่น้อง น้ำธรรมชาติที่ว่ามันบกลง ปลิงหลายหลายพี่น้อง ดำน้ำธรรมชาติน่ะปลิงโคตรหลายเลย ปลิงแบบ อู้ พี่น้องเป็นตาย้านแรง ปลิงแบบ เป็นก้อนก้อนเลยพี่น้อง ตอนนั้นคือแบบย้านปลิงเนาะ เป็นคนที่ย้านปลิง ย้านปลิงที่สุดเลยเนาะพี่น้องในชีวิตน่ะ แต่สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและอยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็มาพบกับฟ้าใสคือเก่าเนาะ มื้อนี้ฟ้าใสสิมาแชร์ประสบการณ์เนาะพี่น้อง สิมาแชร์เรื่องราวของชีวิตให้ฟังเนาะ ก่อนที่ฟ้าใสสิได้มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเนาะพี่น้อง ว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใด ชีวิตคือได้มาถึงจุดนี้เนาะพี่น้อง คือได้มาอยู่ประเทศไทยแบบนี้เนาะพี่น้อง ก็คือว่าสิเว้าให้ฟัง ตอนนั้นเนาะพี่น้อง ฟ้าใสจำความได้ อายุน่าสิประมาณสี่ปีห้าปีเนาะพี่น้อง คือแบบครอบครัวที่ยากจนแรงพี่น้อง โคตรยากจนเลย อันนี้คือจำความได้เนาะ คือบ่เคยเห็นไฟฟ้าเลยเนาะพี่น้อง พ่อแม่บ่เคยพาเข้านอนบ้านเลย ก็คือแบบพานอนแต่นาหั้นนะพี่น้อง อยู่แต่นาแต่ละมื้อ นอนเถียงนาเนาะพี่น้อง ใต้ตะเกียง ใต้ตะเกียงนอนเถียงนา ก็คือสิเห็นตะเกียงแบบ ตะเกียงน้อยน้อยนะพี่น้อง ตะเกียงที่มันใส่ขวดแก้วอะเนาะ แล้วก็เอาด้ายเข้าไปในหั้น แล้วก็ใส่น้ำมันเข้าไป เราก็สิจุดเป็นตะเกียงน้อยน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เนาะ เป็นตะเกียงน้อยน้อยเราสามารถถือได้นะพี่น้อง แต่ละมื้อเวลาตกกลางคืนมาก็สิเห็นแต่ไฟตะเกียงน้อยน้อยน่ะเนาะ เราก็สิบ่เคยเห็นเลยว่าไฟฟ้ามันเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง ก็คือถามว่าเถียงนาอยู่ไกลบ้านบ่ ก็ไกลเติบเนาะ แต่เวลายามกลางคืนมาเราแนมเข้าไปก็สิเห็นแสงไฟวิบวิบอยู่ ก็คือแบบแสงไฟฟ้าน่ะพี่น้อง แต่ก็แบบเห็นมันสว่างก็เป็นตาอยากเข้าไปนอนบ้านคือเขา แต่ว่าเราบ่มีเงินเนาะพี่น้อง พ่อแม่เพิ่นทุกข์เนาะ พ่อแม่บ่มี พ่อแม่พานอนแต่นาเนาะพี่น้อง แล้วก็บัดนี้ เวลายามนาก็ ยามไร่ยามนาพ่อแม่เพิ่นก็เฮ็ดเวียกทุกข์ยากลำบากเนาะพี่น้อง เฮ็ดนาก็ปีละสองเทื่อเดะพี่น้อง เฮ็ดนาปีกับนาแซง เฮ็ดนาปีละสองเทื่อ แล้วก็พอเฮ็ดนาแล้วถ้าสมมุติว่าเราเฮ็ดนาปีเนาะ พอเฮ็ดปีนาแล้วนี่เพิ่นก็สิ ยามขึ้นจากดำนานี่เพิ่นก็สิไปหาหอยเนาะพี่น้อง บ้านเรามันสิมีหอยเนาะ มีหอยปังหั้นนะพี่น้อง หอยปังหอยโข่งอะเพิ่นสิหามาขายเนาะพี่น้อง แต่กี้คุละแปดพันเนาะพี่น้อง คุละแปดพันกีบเพื่อสิได้คุหนึ่งอะคิดเบิ่ง แต่ว่าบางทีเพิ่นก็สิไปแบบขึ้นจากดำนาก็สิประมาณเที่ยงเนาะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็สิลงไปหาหอย หาหอยก็สิบางทีก็ลงไปประมาณสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงเนาะพี่น้อง ค่ำเพิ่นก็สิขึ้นมา บางมื้อก็ขึ้นมาก็เริ่มค่ำแล้ว แต่ก็ฟ้าวนำเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง ก็สิขึ้นมาดำนาต่อ แต่บางมื้อก็บ่ได้ลงไปหา หาหอยน่ะ เอาหามาขายเนาะพี่น้อง เพื่อสิเอาเงินน่ะไปซื้อของที่จำเป็นน่ะเนาะ บ่ว่าสิเป็นบักพริกแป้งนัวอิหยังก็แล้วแต่เนาะพี่น้อง ของจำเป็นที่เราหาบ่ได้ตามธรรมชาติ ที่เราหาเองบ่ได้เราก็ต้องไปหา หาหอยน่ะเอาหามาขายเนาะพี่น้องพออายุได้ประมาณห้าหกปีพี่น้องบัดนี้ก็สิเริ่มเข้าโรงเรียนเด้ตอนนั้น เข้าโรงเรียนปหนึ่งเนาะพี่น้องไปเข้าโรงเรียนก็คือโรงเรียนก็ไกลบ้านเพราะเราอยู่นาเนาะเราก็ต้องย่างแต่ละมื้อนะย่างลัดผีป่าช้านะพี่น้อง ย่างลัดป่าช้านะที่สิไปเข้าโรงเรียนนะพี่น้อง เพราะว่าเราต้องผ่านป่าช้าไปแต่ละมื้อนะทางเดินทางเดินทางย่างที่จะไปโรงเรียนน่ะคือต้องผ่านป่าช้าเนาะพี่น้องกับเอื้อยสองคนแต่กี้ อายุประมาณห้าหกปีเด็กน้อยสองคนเนาะพี่น้องข้อยกับเอื้อยนี่ก็คือแบบอายุไล่เลี่ยกันเด้พี่น้องตอนนั้นหัวปีท้ายปีแม่เพิ่นมีลูกหัวปีท้ายปีเนาะตอนนั้น ก็ย่างแต่ละมื้อน่ะย่างไปโรงเรียนก็ไกลไกลเด้พี่น้อง เพราะว่าเราบ่มี เราบ่มีรถเนาะพี่น้องบ่มีรถยังบ่พอเนาะก็คือแบบบ่ได้อยู่ในบ้านเนาะพี่น้องเราอยู่นาเราก็ต้องย่างเข้าไปเข้าโรงเรียนไกลไกลพอเลิกโรงเรียนตอนประมาณเที่ยงเนาะพี่น้อง เที่ยงนี้เราสิเลิกโรงเรียนเราก็ต้องย่างออกมากินข้าวอยู่ อยู่นาเนาะพี่น้องต้องออกมากินข้าวอยู่ไร่นาเนาะกินข้าวแล้วแป๊บเดียว ก็ต้องย่างไปอีกเพราะว่าลงโรงเรียนไงพี่น้อง ลงโรงเรียนตอนประมาณแบบมันสิมีสองคาบเนาะคาบเช้าคาบเช้านี่ก็คือสิเลิกเที่ยงเนาะ เลิกประมาณคาบแลงก็คือบ่ายสองก็คือต้องเข้าเรียนอีกหั้นนะพี่น้องเราก็ต้องเที่ยงแล้วก็ต้องย่างมากินข้าวแล้วก็ต้องย่างกลับเมือเรียนหนังสืออีกหั้นนะพี่น้อง ก็สิเป็นจั่งซี้ย่างไปย่างมาแต่ละมื้อกับเอื้อยสองคน แล้วก็บางมื้อก็ไปโรงเรียนก็คือแบบพ่อแม่เพิ่นทุกข์เนาะพี่น้องบ่เคยได้เงินเลยไปโรงเรียนเรียนหนังสือนี่บ่เคยได้เงินจักกีบเลยพี่น้องห้าร้อยกีบก็บ่เคยได้พันกีบก็บ่เคยได้บางทีไปเรียนหนังสือก็ บางทีไปเรียนหนังสือก็แบบเห็นหมู่เพิ่นกินเนาะพี่น้องกินแบบกินขนมหั้นนะเราก็เห็นแบบแล้วก็อยากเนาะพี่น้องความเด็กความที่เป็นเด็กน้อยแต่กี้เนาะแบบเห็นเพิ่นกินก็โอ้อยากเราบ่มีคือเขาเนาะพี่น้องแต่กี้ทุกข์ยากลำบากแรงก็เลยบางทีก็จำเป็นต้องแบบหนีเนาะพี่น้องบ่เบิ่งเขาหั้นนะเพราะว่าเราก็อยากกินนำเขาเนาะถ้าเราไปเบิ่งเขาเราก็อยากเนาะ พ่อแม่เพิ่นก็บ่มีเงินให้เนาะพี่น้องแต่กี้เพราะว่าความทุกข์เนาะพี่น้องความทุกข์ความจนพ่อแม่เพิ่นก็บ่มีเงินให้เราไปโรงเรียนเนาะ แต่ละมื้อพ่อแม่เพิ่นก็สิหา เพิ่นก็สิหาอั่น แต่กี้เนาะพี่น้องมะขามมะขามดองบ้านเราเพิ่นสิเฮ็ดมะขามดองขายได้เนาะพี่น้องเพิ่นก็สิเฮ็ดมะขามดองให้เราไปขายอยู่โรงเรียนเดะแต่กี้ถึงสิเรียนหนังสือแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ด เฮ็ดมะขามให้เราไปขายพอได้เงินแบบ มาใช้จ่ายในครอบครัวหั้นนะพี่น้องบางมื้อก็ได้มื้อละพันกีบจั่งซี้ห้าร้อยกีบสองพันกีบก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะก็สิหาเงินเอามาให้แม่จั่งซี้ขายได้ก็สิเอามาให้แม่เนาะให้แม่เพิ่นซื้อของใช้ในครอบครัวเนาะพี่น้องเพราะว่าเรือนเรามันบ่มีเดะ บัดนี้พอเราเลิกงานมาถ้าสมมุติเราไปเข้าโรงเรียนเราเลิกงานมายามแลงเราก็ต้องมาช่วยพ่อแม่เฮ็ดเวียกเนาะพี่น้องบัดนี้ บัดนี้เนาะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกทุกทุกเพิ่นเฮ็ดเวียกหลายอยู่เรือนน่ะสิเฮ็ดเวียกหลายเนาะพี่น้องเพราะว่าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายหลายโตเลย หมูเห็ดเป็ดไก่ก็คือหลายพี่น้องเพราะว่า หลายสุดนี่ก็คืองัวกับควายเนาะพี่น้อง เพราะว่าสิเลี้ยงหลาย พ่อแม่เพิ่นสิสอน สอนให้เราอะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหลายหลาย และเลี้ยงให้มันอ้วนอ้วนเนาะพี่น้อง เลี้ยงให้มันตุ้ยพีนะพี่น้อง เพราะว่าขายแล้วสิได้เงินเนาะ เพราะยามเราบ่มีแล้วก็สิได้ขายเดะพี่น้อง แบบขายแบบยามจำเป็นหั้นนะพี่น้อง ถ้าบ่เลี้ยงเลยก็คือแบบเราบ่มีก็บ่รู้สิขายอิหยังเนาะ ก็คือความทุกข์เนาะพี่น้อง ก็ต้องเลี้ยง ไปโรงเรียนมาก็ต้องมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายยามแลงน่ะต้องมาเลี้ยง ถ้ายามนานี่เราบ่มีหม้องผูกเนาะพี่น้อง เพราะว่าส่วนมากคนก็สิดำนาเนาะ ดำนาใส่ ดำข้าวใส่นาเบิดเลย มันก็บ่มีหม้องผูกงัวเนาะพี่น้องทีนี้ เราก็จำเป็นต้องแบบเกี่ยวหญ้าให้มันกิน เราก็สิไปเกี่ยวตามคันแทนา หรือว่าไร่นาคนเนาะพี่น้อง เราก็สิไปเกี่ยวตามไร่นา ลงไปเกี่ยวตามป่าข้าวเขาหั้นนะพี่น้อง หรือว่าตามไร่นาตามคันแทนาจั่งซี้ เราสิไปเกี่ยวแล้วก็ใส่กระสอบเต็มกระสอบแล้วก็สิแบกแต่ละมื้อ แบกเมือให้งัวควายกินน่ะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นยามเช้าก็ต้องเกี่ยว ตื่นตั้งแต่ห้าโมงหกโมงเช้าอะพี่น้อง บางมื้อ เป็นเด็กน้อยเนาะตอนนั้น เด็กน้อยก็คือแบบมันก็สินอนแบบตื่นหกโมงหรือตีห้าครึ่งจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่กี้บ้านเรา มันก็ยังอยากนอนนะพี่น้องเด็กน้อย แต่เราก็ต้องตื่นแต่เช้าแต่ละมื้อ เพื่อว่าก่อนสิไปโรงเรียนนี่เราต้องได้เกี่ยวหญ้าให้งัวกินหั้นนะพี่น้อง เราก็ต้องฟ้าวตื่นแต่เช้ามานี่ นึ่งข้าวก่อน ตื่นเช้ามานี่คือนึ่งข้าว จำความได้ตอนนั้นน่าสิห้าหกปีหรือเจ็ดปีบ่แน่ใจ รู้แต่ว่านึ่งข้าวได้แล้วเนาะพี่น้อง นึ่งข้าวไว้แล้วนี่เราก็ต้องไปเกี่ยวหญ้าทีนี้ ก่อนสิไปโรงเรียนเราก็ต้องไปเกี่ยวหญ้าให้งัวให้ควายเนาะ เกี่ยวใส่กระสอบแล้วก็แบกมา แบกมาไว้เผื่อว่าเราไปโรงเรียนนี่เผื่อว่าแม่เพิ่นสิได้เอาไปให้งัวกินเนาะพี่น้อง เพราะเพิ่นก็ต้องเฮ็ดเวียกต่อ เพิ่นเฮ็ดเวียกหลายเดะ ถ้าเราบ่เกี่ยวไว้นี่เวลาเราไปโรงเรียนนี่ เพิ่นลงไปเฮ็ดเวียกจั่งซี้ เพิ่นลงไปดำนาจั่งซี้ งัวควายมันก็สิบ่อิ่มเนาะพี่น้อง เราก็ต้องช่วยเหลือเพิ่นเนาะ ช่วยเหลือเพิ่นเกี่ยวหญ้าไว้ เพราะว่ายามเราบ่อยู่ ยามไปโรงเรียนจั่งซี้ พ่อแม่เพิ่นก็สิได้เอาไปให้งัวให้ควายกินเนาะพี่น้อง ก็สิเป็นจั่งซี้ชีวิตก็คือทุกข์ยากลำบากเนาะพี่น้องเนาะ บางมื้อก็ต้องจูงมันกินเดะพี่น้อง ถ้ามื้อใดเราบ่ได้เกี่ยว หรือว่าเกี่ยวแล้วมันบ่อิ่มเนาะ เอาให้มันกินบ่อิ่มงัวควายนะ เราก็ต้องจูงตามคันแทนาน่ะพี่น้อง จูงกินทีละโตทีละโตตามคันแทนานะ เพื่อมันสิอิ่มแต่ละโตนะพี่น้อง ชีวิตก็โอ้ย เมื่อยเนาะพี่น้อง บัดนี้ยามน้ำเนาะพี่น้อง ยามน้ำนี่บ้านเรามันก็สิเป็นบ้านน้ำเนาะพี่น้อง น้ำท่วมบัดนี้ น้ำท่วมแล้วก็บ่มีหม้องผูกอีกเดะบัดนี้งัวควายก็บ่มีหม้องผูก น้ำก็ท่วมเบิด หญ้าก็บ่รู้สิไปเกี่ยวอยู่ไสบัดนี้พี่น้อง ก็คือสิมีแต่หญ้าเครือบัดนี้เนาะบ้านเรา หญ้าเครือที่มันขึ้นตามน้ำนะพี่น้อง ที่มันเอ่อลอยขึ้นตามน้ำได้นะหญ้าเครือยาวยาวนะ มันลอยขึ้นตามน้ำเวลาน้ำท่วมอะนะพี่น้องเราพายเรือลงไปเกี่ยวเอาหญ้านะ ใส่เรือเต็มเรือแล้วก็ขึ้นมากับเอื้อย เพื่อสิมาให้งัวควายกินแต่ละมื้อลงไปทามพู้นเดะพี่น้องบ่แม่นว่าลงไปใกล้ใกล้เดะพายเรือลงไปเดิ่นพู้นไปทามพู้นไกลเลย แล้วก็สิไปหา เก็บบัดนี้เก็บผัก เก็บผัก เก็บบัวเนาะพี่น้องแต่กี้มันสิมีบัวหลายเนาะบ้านเราบ่ว่าสิเป็นบัวบ่ลงไปมุดเอานะพี่น้องลงไปมุดเอาในน้ำนะมาต้มให้หมูกิน มุดเอาแล้วก็ใส่กระสอบแบกขึ้นมาหาบขึ้นมาพี่น้องหาบ ข้างละกระสอบก็คือแบบถ้าเราหาบบ่ได้ก็ข้างละครึ่งกระสอบเนาะพี่น้อง หาบขึ้นมาเพื่อสิมาแล้วฮอดแล้วก็ซอยซอยซอยแล้วก็ไปต้มให้หมูกินเพราะว่าเราบ่มีรำให้มันกิน เพราะว่าสิท่าแต่รำอย่างเดียวมันก็เป็นไปบ่ได้เดะพี่น้องเพราะเราว่า เพราะเราสีข้าวนี่ก็สิสีแค่เดือนละเทื่อสองเทื่อเนาะพี่น้องหรือว่าสีแต่พอกินหั้นนะพี่น้องเพราะทีนี้มันก็เป็ดหมูมันก็หลายถ้าสิเอาแต่รำให้มันกินมันก็บ่พอเนาะพี่น้อง เราก็ต้องไปหาเก็บผัก หรือบ่ก็ไปเก็บจอกนะพี่น้องบ่รู้ว่าพี่น้องรู้หรือบ่จอกเนาะ ไปเอาจอกไปเด็ดจอกที่เอารากมันออกมันคันคันน่ะนะพี่น้องแล้วก็ เด็ดใส่กระสอบเนาะเก็บใส่กระสอบแล้วก็สิหาบข้างละกระสอบแต่มันบ่หนักปานใดเนาะพี่น้องจอกมันสิเบาเนาะหรือบ่ก็เราก็สิหาบแบบถ้าเราหาบบ่ได้เราก็สิหาบ ข้างละกระสอบครึ่งครึ่งกระสอบหั้นนะพี่น้องสิหาบละกระสอบละครึ่งกระสอบละครึ่งหั้นนะพี่น้องก็คือสิหาบมากับเอื้อยก็มีแต่ไปกับเอื้อยนั่นแหละพี่น้องพ่อแม่เพิ่นก็เฮ็ดเวียกอีกทางหนึ่งคือก็ทุกข์คือกันพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดเวียกหลายพ่อแม่น่ะ ทุกข์แรงโคตรทุกข์เลยพี่น้อง บ่ว่าสิเลี้ยงเป็ดเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็ทุกข์เลี้ยงหยังก็ทุกข์พี่น้องเพราะว่า ถ้าเราเลี้ยงมันนี่มันบ่อิ่มก็คือแบบงัวควายมันก็จ่อยแม่นบ่ล่ะพี่น้องเราก็ต้องพยายามเลี้ยงให้มันอิ่มเนาะมันก็เลยทุกข์หั้นนะพี่น้อง หมูก็บ่มีรำให้กินเราก็ต้องไปหาเก็บจอกมาให้มันกินเก็บบัวมาให้มันกินเนาะพี่น้อง ชีวิตก็สิอยู่จั่งซี้ จนบัดนี้ เลิกเรียนมานี่เราก็ต้องมาเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้องมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยพ่อแม่ เอางัวเอาควายเข้าแล้งเนาะพี่น้องเกือเป็ดเกือหมูนึ่งข้าวนึ่งน้ำแต่ละมื้อคือบ่เคยได้อยู่นำ บ่เคยได้อยู่บ่เคยได้ไปหลิ้นนำเด็กน้อยคนอื่นที่แบบว่า ชีวิตเด็กน้อยที่ใช้ชีวิตแบบได้ไปหลิ้นนำหมู่นำพวกก็คือบ่เคยได้ไปหลิ้นเลยพี่น้องคือเฮ็ดแต่งานน่ะเฮ็ดแต่เวียกหลายอีหลีชีวิต ถ้าเปรียบเทียบกับหมู่รุ่นเดียวกันเนาะพี่น้องก็คือแบบโอ้ชีวิตเราโคตรทุกข์เลยพี่น้องทุกข์แรงก็คือสิบ่ได้ไปหลิ้นนำหมู่เลยนะเฮ็ดแต่เวียกเนาะยามแลงมานี่ก็ต้อง เกี่ยวหญ้านึ่งข้าวเนาะพี่น้อง เอางัวเข้าคอกเข้าแล้งควายก็หลายอีกบัดนี้ต้องเอางัวควายเข้าคอกเข้าแล้งเนาะพี่น้องช่วยพ่อแม่เพราะว่าเพิ่นก็เวียกหลายพอแรงแล้วเนาะพี่น้อง บัดนี้ก็สิเป็นอยู่จั่งซี้เนาะแล้วก็บัดนี้พอเราใหญ่ขึ้นมาได้ประมาณ สิบ สิบเอ็ดสิบสองปีเนาะพี่น้องสิบสองปีตอนน่ะ สิบสองปีตอนนั้น เริ่มดำนารับจ้างได้เนาะพี่น้อง ไปดำนารับจ้างกับเอื้อยสองคนตอนนั้น เราอยากได้เงินมาช่วยเหลือพ่อแม่เนาะพี่น้อง เพราะว่าครอบครัวเรามันทุกข์เนาะ เราก็เลยแบบไปหาดำนารับจ้างกับเอื้อยสองคน ตอนนั้นค่าแรงสิบสองพันกีบเนาะพี่น้อง วันละสิบสองพันนะพี่น้องแต่กี้นี่โคตรแบบ สิบสองพันนี่คือแบบถูกแรงนะพี่น้องแต่กี้ ตอนนั้นก็เงินก็บ่ได้เฟ้อเนาะ หนึ่งบาทต่อสองร้อยห้าสิบกีบเนาะพี่น้องแต่กี้ มันก็บ่คือคุมื้อนี้เนาะ คุมื้อนี้ก็คือหนึ่งบาทประมาณหกร้อยกว่าเนาะพี่น้องเนาะ คุมื้อนี้ หนึ่งบาทประมาณหกร้อยห้าสิบกีบเนาะพี่น้อง คุมื้อนี้เงินเฟ้อเนาะ ก็ไปหาถามเขาว่ามีนาใดอยากได้ลูกน้องบ่ อยากได้คนงานรับจ้างบ่จั่งซี้นะพี่น้อง อยากได้คนดำนาบ่จั่งซี้นะ แต่เพิ่นก็บางนาเพิ่นก็บ่อยากได้ เพิ่นเห็นเราเป็นเด็กน้อยเนาะพี่น้อง สิบสองปีนะพี่น้องก็คือว่าน้อยแรงนะ บางคนเพิ่นก็บ่อยากจ้างแบบย้านเราเฮ็ดบ่ได้เนาะพี่น้อง แต่ส่วนมากก็เพิ่นก็รู้เนาะว่าซุมข้อยกับเอื้อยน่ะก็คือแบบคนรู้แบบหลายเลยเกือบเบิดบ้านเลยพี่น้อง ก็คนรู้หลายเนาะ รู้ว่าซุมข้อยน่ะเฮ็ดเวียกหนักเนาะพี่น้อง เฮ็ดเวียกมาตั้งแต่น้อยน้อยเนาะ ก็เลยแบบเพิ่นก็เลยรับหั้นนะพี่น้อง ก็เลยให้ซุมเราอะไปดำนารับจ้างได้เนาะ ก็เลยไปได้บางมื้อก็ย่างไปกับเอื้อย บ่ว่าสิเป็นนาทุ่งนาทามเนาะพี่น้อง นาทุ่งนาทามนี่ก็คือไกลเดะ จากนาเราไปนี่ไกลไกล ย่างไปตั้งแต่หกโมงเช้า เพื่อฮอดก็ประมาณเจ็ดโมง เจ็ดโมงครึ่งเนาะพี่น้อง บางทีก็เราย่างกับเอื้อยนะ ไปฮอดก็ก็ประมาณแปดโมงเพิ่นก็สิพาลงดำนาเนาะพี่น้อง กินข้าวแล้วก็ลงดำนา ตอนนั้นไปดำนารับจ้าง น้ำธรรมชาติเนาะพี่น้อง ดำนาแซงตอนนั้นจำได้ ไปดำนารับจ้างครั้งแรกในชีวิตเนาะพี่น้อง อายุสิบสองปีตอนนั้น ค่าแรงวันละสิบสองพันกีบพี่น้อง ดำน้ำธรรมชาตินำเนาะ น้ำที่แบบว่าน้ำทามหั้นนะพี่น้อง น้ำธรรมชาติที่ว่ามันบกลง มันบกลงตามธรรมชาติแล้วเราต้องไปดำนาใส่หั้นนะ เพราะว่าดินมันสิอ่อนเดะพี่น้อง น้ำธรรมชาตินี่ดินมันสิอ่อน ก็คือแบบบ่อนใดที่น้ำบกลงอะ คือดำใส่ได้เลย นาไผนามันหั้นนะพี่น้อง ไปกับเอื้อยเนาะ ไปดำนารับจ้าง ปลิงหลายหลายพี่น้อง ดำน้ำธรรมชาติน่ะปลิงโคตรหลายเลย ปลิงแบบ อู้ย พี่น้องเป็นตาย้านแรง ปลิงแบบ เป็นก้อนก้อนเลยพี่น้อง ปลิงแบบ อู้ย วุ่นวุ่นเลย ปลิงหลายแรง ตอนนั้นคือแบบย้านปลิงเนาะ เป็นคนที่ย้านปลิง ย้านปลิงที่สุดเลยเนาะพี่น้องในชีวิตน่ะ แต่ว่าจำเป็นเนาะ เราอยากได้เงินเขานะพี่น้อง ก็ต้องดำ ดำปบดำแล่นน่ะพี่น้อง ความย้านน่ะจนสั่น ย้านแบบบางทีมันจับเราก็ต้องแบบแล่นขึ้นมาคันแทนานะพี่น้อง แล่นขึ้นมาเอาปลิงออกนะ แบบดำแบบดำปบดำแล่นน่ะ คือปลิงหลายอีหลีอะพี่น้อง ความย้านน่ะคือย้านที่สุดในชีวิตเลย บัดนี้ก็สิเป็นอยู่จั่งซี้เนาะ น้องยามปลาน้ำบ้านเราก็น้ำท่วมเดะ ยามน้ำขึ้นหลายนี่เราก็ต้องไปใส่มอง เราก็ไปใส่มองเนาะพี่น้องไปใส่มองกับพ่อเนาะแต่กี้ ปลามันหลายก็ต้องไปช่วยพ่อปลดเนาะพี่น้องปลดมองก็คือแบบยามน้ำขึ้น ปลาก็หลายอยู่บ้านนี่ก็ไปนำพ่อแบบว่าไปปลดปลดปลาในมองช่วยพ่อนะพี่น้อง เพราะว่าปลามันหลายเนาะยามนาจั่งซี้ก็คือสิแบบยามฝนจั่งซี้เนาะพี่น้องเราก็สิไปหาใส่เบ็ดปลาหรือว่าใส่เบ็ดกบเนาะพี่น้อง ใส่เบ็ดกบนี่ก็ยามแลงมาก็ต้องไปขุดขี้เดือนพี่น้องขุดขี้กระเดือนตัวใหญ่ใหญ่นะขี้กระเดือนโคนะพี่น้อง ที่ตัวดำดำใหญ่ใหญ่นะเพิ่นเอิ้นว่าขี้กระเดือนโคเนาะบ้านเราขุดมาแล้วก็มาใส่เบ็ดกบเนาะพี่น้องบัดนี้ ค่ำมาประมาณหกโมงนี่เราก็สิไปแล้วเนาะพี่น้องไปใส่เบ็ดกบ เพื่อที่เราสิหามาเฮ็ดแนวกินเนาะพี่น้อง เฮ็ดแนวกินแหน่แล้วก็สิขายแหน่เพราะว่ามันบ่มีเงินเนาะพี่น้องมันทุกข์เนาะ หา บางมื้อก็ใส่แล้ว คือสมมุติเราใส่แล้วประมาณหกโมง ทุ่มหนึ่งนี่เราไปเยื้องเดะพี่น้องเราก็สิไปเยื้องไฟโคม ตอนนั้นก็มีน้องชายนำน้องชายกำลังใหญ่เนาะพี่น้องตอนนั้น น้องชายก็เริ่มใหญ่แล้วก็สิประมาณตอนนั้นอายุเราก็ได้ประมาณสิบสามสิบสี่ปีเนาะพี่น้องเนาะที่เราใส่เบ็ดกบน่ะ ก็ไปเยื้องกับน้องชายแต่ละมื้อไปสองคนสามคนบางมื้อเอื้อยน้องเนาะพากันไป มาก็มาขายบางทียามเช้ามาแล้วก็มาขายขายกบนะแต่กี้โลหนึ่งสิบห้าพันแต่กี้กบมันก็ยังพอหาได้เนาะคุมื้อนี้ก็คือสิยากเนาะพี่น้องมันดับเบิดแล้วคุมื้อนี้